คู่นี้เอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลซีน
ครับ
โอ้โหเป็นผลที่บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
สุดยอด
โอ
นะครับเอเวอร์ตันนะครับ
้
เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลก็แน่นอนแล้วครับเนี่ย
ยังคงเนี่ยค่ะใบปลิวยังอยู่นะ
และยิ่งมาเจอกับนิวคาสเซิลด้วยนะ
อืม
นี่ คราวก่อนสีแดงใช่ไหมตอนเจอกับแมนยูสีแดงแต่อันนี้เป็นสีเขียวก็น่าจะสื่อแหละเพราะว่าเจ้าของกลุ่มทุนของนิวคาสเซิลก็ซาอุดิอาระเบียก็เขียวอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า ใช่ ก็เกี่ยวอยู่แล้ว
ไม่รู้เขาคิดขนาดนั้นหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะใช่
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าน่าจะใช่
แต่ว่าก็อันนี้เป็นทิศทางที่น่าเขาเรียกน่าประทับใจจากเอเวอร์ตันนะคะหลังจากที่โดนตัดแต้มไปแล้วก็อย่างที่นาเคยคุยกับป๊อปบอกว่ายังโชคดีนะเอเวอร์ตันมาโดนตัดแต้มก่อนช่วงโค้ง
ครับ
Boxing Day เพราะว่ามันยังมีเวลาหายใจหายคอใช่
ยังมีเวลาให้หายใจหายคอไปโดนสักเดือนมกรากุมภานี่ก็จะงานเข้าเหมือนกันนะ
มันเหมือนแบบ หรือแบบไปโดนเมษาอย่างเงี้ยคือปิดประตูตกชั้นเลย
กู๊ดบายได้เลยตอนนั้นนะ
นี่คือเขายังมีคือแบบยังคุณยังแบบชอนไดยังมีงานว่าให้กระตุ้นลูกทีมให้กลับมาให้ได้แล้วเกมนี้ค่ะต้องบอกว่า
10 นาทีท้าย
โอ้โหสุดยอดมาก
รัว3ประตูครับแล้วก
อืม็
เป็นคีแรนทิปเปียที่มีส่วนสำคัญในการทำพลาดนะครับแล้วก็เสียถึง2ประตูเอเวอร์ตันได้ประตูจากดไวท์แม็กนิวนาที79นะครับอับดุลไลดูกูเร่นาที86แล้วก็เบโต้ในช่วงทดเวลานาทีที่90+6นี่ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ
ค่ะ อืม ใช่คือก็ทำให้ตอนนี้เอเวอร์ตันเก็บชัยชนะ2นัดติดไปแล้วก็มีเพิ่มเป็น10คะแนนจาก15นัดนะคะก็ขยับพ้นโซนตกชั้นมาอยู่อันดับ17
เท่ๆ ครับ กิมอะไร
กินอะไร
กิมอะไรเดือดทุกเกมเลยนะ
ดูเนี่ยดูท้ายตารางตอนนี้ค่ะก็เห็นไหมพ้นมาแล้วนะเอเวอร์ตันนะ
เนี่ย ครับ
อยู่อันดับ17ค่ะที่
สุดยอดเลย
จมบ๊วยตอนนี้นะที่อยู่ในโซนตกชั้นคือลูตันทาวน์เบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะ แต่นิวคาสเซิลเองเนี่ยโหเอ็ดดี้ฮาวบอกเซ็งมาก
นี่ความจริงถ้าเอเวอร์ตันมี20 แต้มนี่คือแบบขึ้นมาแบบอยู่ประมาณสักอันดับ
ทำไมนะ ใช่นี่ไงอันดับต้นอันดับประมาณครึ่ง
10 เลยนะ ใช่ไหม อันดับ10
เกือบประมาณ10 11อะแถวๆนั้นอะ
ประมาณ10 11เลยนะ
ใช่
นะครับก็ถือว่าสุดยอด
นะคะอันนี้หัวตาราง นะเอ็ดดี้ฮาวหลังเกมบอกโหเซ็งมากเซ็งมากคือแต่ไม่โทษทิปเปียนะที่ไปทำผิดพลาดจนต้องเสียประตูอ่ะก็คือก็ต้องทำเหมือนกับว่า
ใช่
จริงๆแล้วทิปเปียเองก็เป็นนักเตะที่ทำผลงานที่น่าประทับใจได้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเพราะฉะนั้นความผิดพลาด
โหคนเรา มันก็มีพลาดกันได้แหละ
ใช่ใช่
เล่นดีมาตลอดทั้ง 2-3 ซีทั้ง ตั้งแต่ย้ายมาแล้วมาพลาดเกมเดียวแล้วให้ผู้จัดการมานั่งพูดว่าเฮ้ย
อืม
ความผิดพลาดที่ทีมแพ้วันนี้เป็นเพราะว่าเขาคนเดียวเนี่ยมันก็จะดูใจร้ายเกินไปหน่อย
ใช่แต่ว่าเขาก็มอง
แต่ก็พลาดจริงนะ
<laughs> ก็จริงแต่ก็ผู้จัดการทีมเนาะที่ดีอ่ะเขาก็จะไม่โยนความกดดันอันนี้ไปโทษกับนักเตะคนเดียวอะไรเงี้ยสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์กลางๆไว้แต่ถามว่าเขาก็มองว่าการที่นักเตะเจ็บหลายคนเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยแพ้เหมือนกัน
ครับ เนี่ยฮาวให้สัมภาษณ์อีกแล้วนะให้สัมภาษณ์ถึงว่าหันมาที่ซุ้มมานั่งสำรองก็แบบแทบจะไม่มีตัวผู้เล่นที่สามารถลงไปทดแทนตัวหลักได้แล้วตัวหลักที่หวังจะให้แบบทำให้เกมมันดีขึ้นก็ดันไปเจ็บซะอีกหวังว่าจะกลับมาคืนทีมเร็วๆนี้
อืม ใช่ ค่ะ นี่ส่วนคนนี้เนี่ยชอนทำไมนะ
ผมบอกว่าอะไรรู้ป่ะผมบอกกับพจน์ว่าอะไรรู้ป่ะ
ทำไม
เก่งเลยกับผมนี่แหละ
เอ๊ะ
อันนี้คำสุภาพ แต่ถ้าเป็นคำไม่สุภาพก็น่าจะรู้ว่าอะไร
<laughs>
นี่แหละ <laughs>
เนี่ยแหละเออติ๊ด